มาถึงช่วงนี้ของรายการเจาะใจนะครับก็เป็นเรื่องราวของความคิดมุมมองที่มีต่อสังคมนะครับกับ4คอลัมนิสต์พิเศษของเราตอนนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของคุณโหน่งวงศ์ทนงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครที่เป็นแฟนหนังสือ A Day แล้วก็งานอื่นๆของคุณโหน่งก็คงจะพอเห็นว่าคุณโหน่งเป็นคนที่คิดแปลกคิดต่างหาอะไรต่างๆมาคิดกัน
ใช่ครับพี่ดู
วันนี้มีอะไรดีๆมาฝากครับ
ผมว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอากาศมันร้อนมากขึ้นทุกปีเลยทุกปีมากเลย
มาก ครับ
แล้วก็ เหตุผลอย่างหนึ่งโอเคฮะเป็นเพราะสภาพอากาศของโลกมันเปลี่ยนแปลง
โลกมันเปลี่ยนของมันเอง
ใช่ครับแต่เหตุผลสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ
เรื่องหนึ่ง
ต้นไม้เนี่ยมันถูกตัดไปเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาครับพี่ดูว่ามีกรณีตัวอย่างอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสลดใจแล้วก็เศร้าใจมากประมาณเมื่อ2
คือ
ปีที่แล้วเนี่ย
ฮะ
มีที่ดินผืนหนึ่งที่สุขุมวิท 35 นะฮะ
ครับ
ที่ผืนเนี่ยปลูกต้นไม้โอ้โห มีต้นไม้ใหญ่ๆอายุหลายสิบปีอยู่เยอะมากครับพี่ดูนะฮะวันหนึ่งเจ้าของคิดจะขายที่ดินนี้
อืม อืม
เพื่อไปทำเป็นศูนย์การค้าหรือไปทำเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรนะฮะ
ครับ
ก็อนุญาตให้ตัดต้นไม้หมดเลยนะฮะ ปรากฏว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งทราบเรื่องก็เลยรวมตัวกันขึ้นมาชื่อกลุ่ม
อืม
Big Trees ต้นไม้ใหญ่นะฮะ
ครับ
แล้วก็พยายามที่จะ คัดค้านพยายามให้เจ้าของที่ดินทบทวนหน่อยว่าไม่ต้องตัดได้ไหม
แล้วต้นขนาดไหนสัก
โอ้โห
เงียบประมาณ
หลายคนโอบนะฮะพี่ดูหลายๆต้นเนี่ย
กลางเมืองเนี่ยนะ
อายุประมาณ 70-80 ปีได้ต้นไม้สูงมากเท่าตึกหลายสิบชั้นเลย
โอ้โห
กลุ่มนี้ก็พยายามรวมตัวกันครับพี่ดูว่าไปขอเจ้าของว่าอย่าตัดได้ไหม
มีหนทางอื่นไหมมีทาง
มีหนทางอื่นไหม
บิดอาคารอะไรช่วยได้ไหมอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับหรือแม้กระทั่งเรียรายเงินที่จะไปขอซื้อต้นไม้เลยนะแล้วจะล้อมให้
ล้อมก่อนแต่มันต้องใช้เวลาเป็นเดือน
ต้องล้อมให้ใช่ต้องใช้เวลาใช่
ล้อมเป็นเดือนแล้วก็ยกเขาไปลงที่อื่น
ไปปลูกที่อื่นให้แต่ปรากฏว่าความพยายามของกลุ่มนี้ก็ไม่เป็นผลฮะ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ในที่สุดต้นไม้อายุหลายสิบปีสูงท่วมหัว หลายสิบต้นก็ต้องถูกตัดไป
ตายง่ายๆด้วยแทรกเตอร์ดันตึ้ง
เป็นภาพที่ผมได้ดูภาพนี้ด้วยนะฮะเป็น
ตอนตัดน่ะเหรอ
ตอนตัดนะฮะเป็นภาพที่น้ำตามันจะไหลอะพี่ดู นึกออกไหมฮะความรู้สึกของ เหมือนสิ่งมีชีวิตที่อายุเก่าแก่เหมือนคนแก่คนหนึ่งอะที่ถูกฆ่าเลยพูดว่างั้นก็ได้นะ โดยที่เขาไม่มีโอกาสที่จะปกป้องตัวเองหรือว่าเรียกร้องความชอบธรรมที่อยู่ต่อได้
ผมกำลังนึกถึงฉาก เกือบท้ายๆของอวตาร
ประมาณนั้นเลยฮะประมาณนั้นเลยฮะ
ในเมื่อทุนนิยมมันใหญ่กว่า
ใช่
ธรรมชาติทุนนิยมอยู่เหนือสิ่งอื่นใด
ครับ
กี่ร้อยกี่พันปีก็ต้องตายเพื่อให้
ใช่ครับ
มนุษย์ที่โลภได้ประโยชน์
ใช่ครับใช่ครับ ดูเหมือนเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเศร้านะพี่ดูที่เราไม่สามารถที่จะปกป้องต้นไม้แก่ๆไว้ได้เลย
ผมว่าคงมีอีกเยอะหลายต้นแต่ว่าที่น่าสนใจคือคนกลุ่มนี้เป็นใคร
แต่ เรื่องเศร้ามาก คนกลุ่มนี้ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานี่ฮะพี่ดูครับเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนทำงานนู่นนี่นี่แต่ทุกคนรู้ถึงความสำคัญของต้นไม้ฮะ
อืม
แล้วก็พยายามจะทำอะไรสักอย่างที่จะปกป้องดีกว่าปล่อยให้ ต้นไม้ถูกตัดไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ
อืม
คือเรื่องนี้ความจริงถ้ามองไปแล้วมันก็เป็นเรื่องเศร้าแล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าเสียดายมากแต่ผลที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับพี่ดูก็คือไอเหตุการณ์เล็กๆเหตุการณ์เนี้ย มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนจำนวนมากเลยเกิดความรู้สึกเหมือนกันว่าเราต้องปกป้องต้นไม้บ้างแล้วล่ะ
อืม
เพราะนั้นกลุ่ม Big Trees ตอนนี้ฮะก็ขยายกลุ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วเขาก็จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะรณรงค์ให้คนเห็นความสำคัญของการรักษาต้นไม้ใหญ่ในเมืองไว้นะครับ
ครับ
เขาก็มีกิจกรรมมีเสวนามีสัมมนาอะไรเขาเรื่อยเลยฮะ
น่าชื่นชม
น่าชื่นชมมากครับมันก็เกิดเป็นกระแส เล็กๆขึ้นมา ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยมีอีกไอเดียหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับพี่ดู
โอเค ครับ
อันนี้เป็นของ
อันนี้ยังเกี่ยวกับธรรมชาติอีก
เกี่ยวกับต้นไม้นี่แหละ
อือฮึ
เกิดขึ้นที่อังกฤษ บ้านเราเนี่ยจะมี การลักลอบตัดต้นไม้บ่อยใช่ไหมฮะแต่ที่อังกฤษเนี่ยมีการลักลอบปลูกต้นไม้ฮะ
มันจะรักทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ก็ปลูกไปสิ
ใช่ไหมใช่ไหมมันดูเป็นเรื่องดีใช่ไหมแต่โอเค
ทำไมมันจะรักทำไม ผมสงสัย
ที่อังกฤษนะฮะแล้วก็ในยุโรปหรือว่าอเมริกาหลายๆประเทศเนี่ย
อืม ครับ
กฎหมายที่เกี่ยวกับที่ดินเขาค่อนข้างจะเข้มงวดครับพี่ดู
ที่ผมคุณบุกรุกไม่ได้นะ
ไม่ได้แม้ว่าคุณจะเข้ามาปลูกต้นไม้ก็ไม่ได้
ผมปล่อยให้มันเป็นที่เฮงซวยไป ไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไร
<laughs> ครับ มันก็เป็นของผม
มันก็ยังของผมนะอันนี้ตามกฎหมายของทุกชาติในโลกมั้ง
ใช่ คุณห้ามเข้ามายุ่งเข้ามาทำอะไร
วันหนึ่งกลุ่มคุณเป็นไงเกิดอะไรขึ้น
มันมีผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นหนุ่มนักทำโฆษณาครับไปดูชื่อริชาร์ดเรโนสนะฮะ
อ่าฮะ
เขาอาศัยอยู่ที่ลอนดอนวันหนึ่งเขาก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์นะฮะแล้วเขาก็จะมองมาเรื่อยๆหน้าอพาร์ตเมนต์เขาเนี่ยจะมีที่รกร้างว่างเปล่าอยู่ผืนหนึ่งริชาร์ดเรโนสก็เห็นว่าเฮ้ยที่ดินนี้เห็นอยู่ทุกวันตื่นมาเห็นทุกวันไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย
ฮะ เออ
เขาก็เลยลุกขึ้นมาฮะดึกๆคืนหนึ่งแอบไปเอาจอบเอาเสียมไปขนของขนขยะขนอะไรที่มันรกๆทิ้งเกะกะออกไป
เออ
แล้วก็ไปลงมือปลูกต้นไม้คืนเดียวเสร็จ ปรากฏว่าตื่นเช้ามาเนี่ยคนในชุมชนแถวนั้นน่ะตกใจครับ เพราะว่าไอ้ที่ที่เคยรกร้างว่างเปล่าไม่น่ามองมันกลายเป็นสวนที่น่ารักมากนี่เป็นที่มาของกลุ่ม Guerrilla Gardening ครับพี่ดู
เคยได้ยินแต่ Guerrilla Warfare
Guerrilla Warfare
การรบแบบกองโจร
คำแปลมันเหมือนกันเลยฮะว่าคำว่า Guerrilla เนี่ยรากศัพท์มันแปลว่าการรบแบบกองโจร
อืม
คนนี้เขาเรียกตัวเองว่าเป็นกองโจรปลูกต้นไม้
การปลูกต้นไม้แบบกองโจร
แบบกองโจร
บุกเข้าไป
ใช่
จัดการแล้วหนีออกมา
แล้วหนีออกมา
คือพอออกมาปั๊บกลายเป็นสวน
กลายเป็นสวนสวยงามเซอร์ไพรส์ผู้คน
สวยๆ อย่าบอกนะเมืองไทยมี
คือเขาเริ่มทำเล็กๆนะฮะพี่ดูเสร็จแล้วมันก็ เขาก็เอาไปเขียนลงบล็อกนะฮะปรากฏว่ามีคนมาอ่านแล้วชอบใจ แล้วสนับสนุนก็เกิดเป็นเครือข่าย
เฮ้ย
ไปทั่วโลกเลยครับพี่ดูตอนนี้ไอ้กลุ่มที่ทำอย่าง Guerrilla Gardening เนี่ย มีอยู่ทั้งที่อเมริกาที่แคนาดาที่ฝรั่งเศสเยอรมนีแล้วก็ออสเตรเลีย
หมายถึงกลางวันอาจจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เหมือนน้องๆทำงานไป
ฮะ
พอ5 ทุ่มเฮ้ยพวกเราใส่ชุดดำ
นัดมันหมายกัน
ใส่ชุดดำ หลังกระบะมีต้นไม้มีต้นไม้มีจอบมีปุ๋ย
คาดหน้าไหม ครับ
แล้วไงบุกเข้าไปเลยที่ตรงนี้
แล้วก็บุกไปที่นี้ที่นี้อะไรเงี้ยนะ
ถ้าเป็นกองโจรจริงมันต้องเสร็จภายในเวลาอันสั้นเพื่อที่เขาจะไม่รู้ว่าใครทำเขาทำแบบนั้นเลย
ประมาณนั้นนะ คอนเซปต์ของกลุ่มเป็นอย่างนี้จริงๆคือ เซอร์ไพรส์ผู้คนภายในข้ามคืน
แม่
ผมฟังเรื่องนี้แล้วผมมันอยู่ในใจผมมานานแล้วครับพี่ดูอยากทำมากนะครับแต่พอเอียมันยุ่งๆครับพี่ดูมันยุ่งนั้นยุ่งนี่เรื่อยแต่ตอนเนี้ยผมพอจะมีเวลาแล้วผมก็เลยทำบ้างครับ ผมตั้งกลุ่มของผมขึ้นมาแล้วตอนเนี้ยชื่อ Midnight Garden สวนเที่ยงคืน ฮะแล้วก็
ทำงานแบบเดียวกันเลยแบบแนวความคิดนี่เลยว่า
คอนเซปต์นี้เลยครับ
เราจะทำให้ที่ที่ไม่งดงามเป็นมลภาวะ
ครับ
กลายเป็นสวนที่สวยงามภายในเวลาค่ำข้ามคืน
ใช่ ข้ามคืนใช่ผมก็ตั้งกลุ่มแล้วผมก็ ชักชวนคนใน โซเชียลเน็ตเวิร์กของผม
ครับ
แล้วก็ชักชวนคนมาได้กลุ่มหนึ่ง
ครับ
เราก็ไปจัดการ ปลูกต้นไม้แบบกองโจรกันครับพี่ดู
สนับสนุน หลักการคือไปปลูกต้นไม้ให้เสร็จภายในข้ามคืน
แล้วก็ ใช่ครับ ผมไม่ทำมาละพี่ดู วันนี้ผมเอาคลิปมาให้ดูด้วยให้พี่ดูดูแล้วก็คุณผู้ชมดูด้วย
งั้นไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมครับ Midnight Gardening
พวกเราคือ Midnight Garden กองโจรปลูกต้นไม้รุ่นที่หนึ่งนะครับเราจะไปปฏิบัติการเปลี่ยนที่รกร้าง ในกรุงเทพหรือว่าในสถานที่ต่างๆที่มันไม่น่าดูให้มันกลายเป็นสวนสวยงามขึ้นมา ภายในคืนเดียวผมเชื่อว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกจำนวนมากมายที่จะลุกขึ้นมาเป็นกองโจรปลูกต้นไม้ทำให้เมืองของเรา น่าอยู่มีสีเขียวมากขึ้น
ลงต้นใหญ่ให้เสร็จก่อนเลยแล้วก็ลงต้นกลาง
เอาตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ๆผู้ชายมาขุด สองนี่เลยใช่ แล้วก็สุดท้ายเป็นต้นใหญ่นี่ ตรงนี้วางได้สองต้นนะ สองต้นแล้วก็ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ได้แรงเลย <coughs> ก็ดินมันเป็นดินแข็งๆหน่อยนึง แต่ก็ถ้าช่วยกันเคลียร์เนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ ก็ตอนนี้เราก็ปลูกด้านหลังเสร็จไปแล้วนะครับถือว่าเป็นด้านที่หินที่สุดเพราะว่าข้างล่างมันเป็นหินจริงๆนะครับ แล้วก็นับจากนี้ไปพอปลูกต้นใหญ่ๆเป็น background แล้วเราก็จะไล่ ลดหลั่นลงมาเอาต้นกลางลงไปแล้วก็ต้นเล็กอยู่หน้าสุด ผมคิดว่าโครงการเล็กๆของเราเนี่ยนะครับมันจะจุดประกายให้ เกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆเห็นคุณค่าของ การทำให้เมืองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการปลูกต้นไม้นะครับถึงแม้ว่าสวนที่เราทำวันนี้จะเป็นสวนเล็กๆนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเราทำกันไปสักเดือนละสวนสองสวนสามสวนแล้วก็มีกองโจรขยายกลุ่มไปเรื่อยๆทั่วประเทศเนี่ย สวนเล็กๆจำนวนมากมันก็จะกลายเป็นป่าใหญ่ๆป่าหนึ่งนะครับผมคิดว่าวันนี้ทุกคนเหนื่อยแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยปลอดภัยขอบคุณมากครับ
พอถ้ามาวันนี้รู้สึกแปลกตาครับแปลกตาแล้วก็ ดูมันสะอาดกว่าเดิมแล้วก็ดูแล้ว สดชื่นกว่าเดิมครับ
มีทัศนียภาพที่ดีดีกว่าปล่อยให้มันรกร้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาวันนี้แปลกใจเลยค่ะว่าโอ้โหมาได้ยังไง
คนเดินผ่านไปผ่านมามันจะได้ไม่ต้องเป็นที่ทิ้งขยะ
ถ้ามันมีมันก็ดีอะค่ะมันทำให้แบบดูโลกแบบสดใสขึ้นมีชีวิตชีวา
ชอบอย่างสวยๆงามๆเนี่ยชอบ
ให้เป็นอย่างนี้เยอะๆด้วย ให้เป็นอย่างนี้ทุกเส้นทางเลยต้นไม้เยอะๆจะได้สดชื่น
สู้ต่อไปนะคะเย้
สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานวันนั้นนะครับพี่ดูคือพวกเราที่รวมตัวมาเนี่ยก็เป็นคนที่หลากหลายอาชีพมาเลยมีคนทำงานมีนักศึกษามหาลัยมีวัยรุ่นมีเด็กมัธยมก็มีนะฮะแต่ทุกคนเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะ พอทำเสร็จแล้วนะทำสวนนี้เสร็จแล้ว สีหน้ามีความสุขมากนะพี่ดูมีความปลื้มใจทั้งที่เหนื่อยเหงื่อแตกท่วมตัวเลยแต่มีความสุขมากแล้วที่สำคัญก็คือคนแถวๆนั้นคนในชุมชนนั้น ที่จากการที่เราไปตั้งกล้องทุกคนก็มีสีหน้ามีความสุขทุกคนเลย เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีดีมากๆเลย
ผมเอามาผนวกกับ เหตุการณ์บ้านเราตอนน้ำท่วมได้ไหม ท่านผู้ชมครับตอนน้ำท่วมเนี่ยมีคนหลายๆคนรวมตัวกัน
ใช่ครับ
จะเป็นเพื่อนโรงเรียนเดียวกันบริษัทเดียวกัน ย่านเดียวกันชุมชนเดียวกันให้พวกเรามีกำลังเว้ยเราออกไปช่วยเขาดีกว่า พอไม่มีอะไรเราก็เลยไม่รวมตัวกันเราลองรวมยังมีหลายอย่างที่เรารวมแล้วไปช่วยทำอะไรได้อีกเยอะวันนี้เรารวมตัวกันไปปลูกต้นไม้ดีกว่า
ใช่ครับ ผมว่าถ้าเราปลูกกันคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยเราสามารถสร้างสวนเล็กๆคนละนิดคนละหน่อยเนี่ยพอมารวมกันแล้วไอ้สวนเล็กๆที่ว่าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นป่าที่ใหญ่ๆ
ฮะ ซ้อมก่อนได้นะครับท่านผู้ชมครับที่บ้านของท่านไม่ต้องรอเที่ยงคืนนะครับกลางวันก็ได้ ลองปลูกเองเลยจากที่เรามีอยู่เรามันไอ้ตรงมูลนี้ก็ทิ้งไว้ตั้งนานแล้วลุกขึ้นมาทำพ่อแม่ลูกช่วยกันเสร็จแล้วรวมกันหมู่บ้านเราไอ้ตรงนี้เรารวมคนในหมู่บ้านไหม
ค่อยๆขยาย
ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆน่าจะเป็นเรื่องดีตราบใดที่หัวใจยังเต้นอยู่ มันจะต้องดีขึ้นขอบคุณครับคุณโหน่งครับโหน่งอเดครับขอบคุณครับ หวังว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้ท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีเพราะรู้ว่าตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้มันจะต้องดีกว่าวันนี้พบกันใหม่พฤหัสหน้าครับสวัสดีครับ